สวัสดีครับ
วันนี้นะคะคือเราจะมาทำอาหาร
อ่า เรามีเรามีเรามีอะไรมั่ง วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
แต่
แป้ง ใส่อะไรอีกใส่อะไรอีก
ว่าเถอะ
ฮะ
ว่าเถอะ
ไปที่ไหนแล้ว
ว่าเธอไม่ร้อนคือแตงโม
อ่า
แอปเปิลคือแอปเปิล
อ่า
banana คือกล้วย
อ่า
จะ
อ่า
จะกินกล้วย
กล้วยเหรอ ไม่มี
วันนี้เราจะมาโก
pineapple pineapple
กระเทียม
กระเทียม garlic
ข้าวโพด
ข้าวโพด
องุ่นต้ม
อ่า อ่าแล้วเป็นไรล่ะ อันนี้อ่ะเตามาละเตา เตามาละ
เอากระทะมาก่อน
อ่ะกระทะตะกระทะกระทะ
ทีเกตลูก ตั้งใจทำลูก ยอด sub จะได้ขึ้นเยอะๆ เข้าใจไหม
เดือนมิถุนาขอให้แค่ถึงเดือนมิถุนานี่มันสิงหา
โอ้โห ขอให้แสน sub ภายในหนึ่งเดือน โอ้โห เจ้าเล่ห์นี่หว่า
อะไร
มันไม่มีคลิปลงมันจะมีแสน sub ได้ยังไงล่ะลูก
สวัสดีค่ะได้สวัสดีครับขายของครับ
ขายของเอาขายของเอามีอะไรขายมั่งครับ
อ่าโอเค เก็ตเก็ตเก็ตหยุดให้น้องทำก่อน
ผัดปุ้นอยู่ไหน
มะม่วงครับ
อ่ามีมะม่วงอ่า
ผัดปุ้นอยู่
มีอะไรอีก
ผัดปุ้นอยู่ไหนอะก้อยแอปเปิ้ล
อ่า อ่า
กล้วย
อ่า
ส้ม
อ่า
ผัดปุ้นอยู่ไหนอะก้อยผัดปุ้นอยู่ไหน
อ่า
กระโยนกระโยนกระเทียม
เออโอเค ขายไงครับ
เอามีดไว้ตรงนี้ดิกาย
ขายไงครับ ขายไงครับ
อีเกต
ขายองุ่นองุ่น
ขายยังไง
ขายโดยเป็นธรรมดาอ้าว
ขายเป็นธรรมดา
จะมาเอามา
อ่ะแครอทอ๋อแครอทเอามา
แครอท
กล้วยอะกล้วยอะ
อ่ะกล้วยอ่ะกล้วย
กล้วย
อ่ะกล้วย
ของโปรดไกด์มาแล้วอ้าว
มันคืออะไรลูก
ไม่มีที่วางเลย
วางเยอะแยะเลยทำไปดีลูก
เหรอ
อ่ะ เรามาดูกันใหม่ดีกว่า
เยอะแยะมากมาย นี่ไงเจอแล้วผัดปุ้นเอ๊ะ
ไม่ใช่ผัดบุ้ง
มาละใช่ปะ
ละ
ดอกไม้ฝรั่ง
asparagus
เออฝรั่งที่แกชอบกินที่โรงเรียน
อ๋อเหรออ๋อ โรงเรียนครูจันให้กินดอกไม้ฝรั่งด้วยอืม
อันนี้อะไรครับ
นักเรียน
มาเสี่ยง
เอียง
นักเรียน
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่กะหล่ำปีนะ อันนี้เขาเรียกว่าผักกาดขาว ผักกาดขาว
ตอนเรียนเกตก็เรียนภาษาจีนแต่ตอนนี้ยังไม่มีเรียนภาษา
เหรอ นี่ไปช่ายนี่ไปช่ายนี่ผักกาดขาวไปแปลว่าไปแปลว่าขาวช่ายแปลว่าผักไปช่าย
ผักกาด
อ่า
สวัส
ดีครับ
คุณครูนาลืมมน
นี่อะไรครับ
สาวบินน้องไม่เจอนะคะ
โอ้โหชื่อทาวิน Kanokphichayakrai
ปีออกได้แล้วมะนาวเปรี้ยว
หั่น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 เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปพี่เกดพี่เกดจะผัดผัดผักบุ้งไฟแดงแล้ว
ไม่ใช่กวาดตุ้มผัดน้ำมันหอย
เออหั่นหั่นตั้งใจมากเลยโอ้โหพี่ไกด์ตั้งใจมากเลยโอ้โห
อย่าบอกคุณ อย่าบอกคุณท่านนะก้อยว่าเอาอาหารสกปรกอะมาให้คุณท่านกินโอเคไหมกวานตุ้ม
ไม่ใช่กวางตุ้งเหรอมันฝรั่ง
เขาเรียกว่ากวานตุ้ม
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่กวานตุ้ม
นี่นี่นี่ใส่ใส่กระเทียมก่อนสิผัดอ่ะ
ก็ใช่
ใส่กระเทียมก่อน
รอพักกะหลิว
ตะหลิว
ฉันจะกะหลิวลูลี่ผัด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 
ผัดผักใส่อะไรมาก
ผัดเสร็จแล้วก็เหลือแค่ครึ่งเดียว อันนี้ก็เผาไฟแดงไปเลย
เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมไฟแดงด้วย
เหรอ
นี่กวางตุ้งน้ำมันหอยลูก
น่ากินไหม
น่ากินไหม
แล้วก็อยากกินไหมเอ่อต้องผัดน้ำมัน
ก่อนตายฉันอยากจะกิน กวางตุ้ง ผัดน้ำมันหอย มุกนี่มันมาจากไหนเนี่ยลูก
มาจากโฆษณากวางตุ้ง
อ๋อ
เอาแล้วนี่ล่ะจะเปิดให้ดู
เหรออ่ะโอเคทำอาหารเสร็จแล้วนะ
จะทำเด็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา